สาครับพี่น้อง สาครับมาเนี่ย ออกบ้านมันก็ตี 5คุณพี่น้องมาหอดหน้างาน 7 โมงเช้า ผมว่าช่างมา สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับบ่าวโน่คือเก่าครับพี่น้องตอนเที่ยงครับพี่น้องมื้อนี้ เราก็ได้มาส่งสินค้า ตั้งแต่มื้อเช้านี่พี่น้องมาตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับผมปัจจุบันตอนนี้เนี่ย บ่ทันได้ลงสินค้าอยู่นะครับผมยังบ่ทันลงสินค้าอยู่ตอนนี้จนว่าเที่ยงครับพี่น้องมาตั้งมื้อเช้านี่จนว่าเที่ยงครับ ยังดีนะครับได้ซื้อกับเขามานะครับผมเนี่ยได้ข้าวเหนียว กระติบหนึ่งเนี่ยกินตั้งมื้อเช้าแล้วครับแล้วก็ได้แก้วบองครับพี่น้องได้แก้วบองครับอันนี้แต่นี้เนี่ย จังยังดอกยังดีบ้างโน่ได้เตรียมกับเขามานะครับผม บ่ได้ลงงานจ่อยนะครับพี่น้องเที่ยงแล้วครับผมมากินข้าวน้ำกันครับผมบรรยากาศหน้างานนะครับผมเนี่ย หน้างานเนี่ย โอ้ เอางานมาตั้งมื้อเช้านี่พี่น้อง มากินข้าวน้ำกันครับผม ได้เนื้อหวานครับผมเนื้อหวานกับแจ่วบอง ยังดีห่อข้าวมานะครับผมโอ้สาครับพี่น้อง สาครับสาเนี่ยออกบ้านมันก็ตี 5คุณพี่น้องมาหอดหน้างาน 7 โมงเช้า ผมว่าช่างมา เฮ็ดยังก็บ่ได้หรอกพี่น้องเฮ็ดยังก็บ่ได้เอาเอกสารไปบ้างไหมเขาจบบอกว่า มารอที่รถบอกว่า รอเขาก็ได้แต่มานั่งรอในรถนี่พี่น้องจมก็จมในรถนี่ล่ะไปจมให้เจ้าได้ยินบ่ได้เลย ไปถือด่าคือเอากันไปถามดูนะครับผม ไปถามหน้างานดูถือด่าพี่น้อง โชคดีว่ามีกับเขามากครับ เอาไปถามดูไปถือด่าเลย เป็นจังซี่พี่น้องจมได้แล้วจมในรถนี่แหละ ลูกพี่ก็ตามไปแล้วพอได้พี่น้อง รอรถขึ้นสินค้าก็มือเก่าพันเดียวอยู่ครับ กินเขาครับ ตอนนี้ยังได้เจ้าหวังเอาแค่นี้แหละพี่น้อง ต้นเดือนงานก็หลาย มื้อนี้เลยที่ได้เที่ยวเดียวเลยพี่น้องเมืองคาแล้ว จบเลยมื้อนี้งานหลายเลยจบเลยได้เที่ยวเดียว ต้นเดือนล่างจะได้ฟังเสียวนะ ลูกค้าก็ตามรถพี่น้องลูกค้าก็ตามรถบ่มีปัญญาไปแล่นนะครับ แต่นั้นเขาเจ้าขั้นอื่นแล่นแล้วหรอมั้ง เอาว่ากันไป ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวตั้งเต้าเนี่ย ซ้ำนี่ก็พอได้อยู่ได้ พอได้อยู่ได้พี่น้อง เที่ยวบวงกันได้ยังวะ นอกจากบอง แล้วก็ ทอดเครื่องในไก่ แล้วก็หมูหวาน สามอย่าง เที่ยงกว่าแล้วพี่น้องเอาเนี่ย กระบัง เอากระเบิด เอากระเบิด เอาพี่น้องคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้แหละครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวโน่นำ สู้ๆคือเก่าครับพี่น้องสู้ๆคือเก่าเก๋า สวัสดีครับ